คนเราเนี่ยมีทั้งคนรักแล้วก็คนชังนะคะทุกคน ไม่มีใครที่จะรักเราทั้งหมดหรือว่าเกลียดเราไปซะทั้งหมด คุณพิธาก็เช่นกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันว่าโอเค ก็เป็นที่ชื่นชอบนะของใครหลายๆคน แล้วก็ล่าสุดที่ไปร่วมงานกาล่าดินเนอร์ Time หนึ่งร้อย Next ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ในโอกาสที่ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในร้อย ผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลงผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต ที่นิวยอร์กเนี่ย อื้อหือ ก็เรียกว่านิวยอร์กแทบแตก แต่ค่ะ ไม่วาย ก็มีคนที่แบบใจกล้า สามารถฝ่าดงส้มแล้วก็เข้าไปชูป้าย ว่าคุณพิธาได้ เออ อะ มาดูกันหน่อยละกันนะคะ เอ่อ คือ คุณพิธาเนี่ย เขาก็มีการเดินทางไปพบปะพี่น้องคนไทยในย่าน Little Thailand Way นะคะ ในเขต ควีนส์ ของมหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา พร้อมทั้งไปกราบไหว้พระแก้วมรกตจำลอง แล้วก็กราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดพุทธไทยถาวรวนาราม เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งก็มีแฟนคลับจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ มารอให้กำลังใจขอถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมาก อ่ะนี่ให้ดูภาพ ความ popular ของคุณพิธา อ่า แต่ว่านี่แหละนะคะ คือคนที่มาชูป้าย ท่ามกลางดงเมื่อสักครู่นี้ที่ ที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ คือคนนี้เขาเป็นชายสูงวัยคนไทยรายหนึ่งนี่แหละนะคะ ไปยืนถือป้ายไล่คุณพิธาอยู่ริมถนน ป้ายนี้เขียนว่า liar นะคะ คนโกหกเชื่อถือไม่ได้หลอกลวง ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาคอยดูแลคุณพิธานะ เดินมาหา เออ แหม อารมณ์ก็เหมือน ชูป้ายไล่ลุงตู่แบบนี้ไหมนะ ก็ ก็ต้องมีแบบเหมือนกาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แบบเออ ขอให้เอาป้ายลง อืม เพื่อไม่ให้คุณพิธาเห็น อุ๊ย ทำไมมันช่าง คลับคล้ายละไม คล้ายกับเหตุการณ์ลุงตู่ยังไงก็ไม่รู้ที่แบบ เออ มีคนมาชูป้งชูป้ายขับไล่แล้วก็ ไม่ให้ชูป้ายให้ลุงตู่เห็น อันนี้ก็ไม่ให้ชูป้าย ไม่ให้คุณพิธาเห็นอะไรแบบนี้นะคะ เออ ซึ่ง คุณพิธาเนี่ยเขาก็มีกำหนดเดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ เพื่อบรรยายหัวข้อ Moving Forward Thailand Asian and Beyond นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ตอนบ่ายสองตามเวลาท้องถิ่น ซึ่ง จริงๆอ่ะที่คุณพิธาไปบรรยายอยากจะบอกว่าบรรยายดีมากนะคะ แอนอยากจะเอามาอ่านให้ทุกๆคนได้ฟังมากเลยแต่มันก็ค่อนข้างยาวอ่ะ จะมีใครแบบดูจนจบไปก่อน แต่อ่ะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูซาวเสียงในคลิปนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าอยากฟังอ่าคอมเมนต์มาเดี๋ยวแอนจะ อ่านให้ฟังนะคะ นะเอาตามคอมเมนต์นะโอเค เอ่อแล้วก็เดี๋ยวเขามีการร่วมวงพูดคุยเป็นกันเองนะคะ อ่า Fireside Chat with พิธาลิ้มเจริญรัตน์ใน ฐานะศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที โดยเน้นพบปะพูดคุยภาษาไทยกับบรรดานักศึกษาไทยที่อยู่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ทีนี้นอกจากจะมีคนชูป้ายนะคนโกหกอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ใน Facebook นะเพจ Facebook Street Hero วี สาม ค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่ายังไงยังไงอ่า โดยบอกว่า เอ่อคุณพี่คือคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาอะในฐานะคนทำงานนะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็น voter คุณพิธาด้วยนะ เขาบอกว่าคุณพิธาคะวิธีการทำงานกับชุมชนของคุณพังนะคะ เข้าใจว่ามานิวยอร์กอยากพบปะคนทำงานประสบความสำเร็จในต่างประเทศ แต่ทีมไม่ทำการบ้านมาเลยอ่าเหมือนอยากจะแนะนำว่าเอ้ย ควรจะต้องมีการทำการบ้านก่อนไหมว่าใครแบบเหมาะสมอะไรยังไงอันนี้เขาบอกว่าเล่นหวาน invite ก็คือเหมือนคำเชิญอะไรแบบนี้นะไปทั่วสาธารณทิศอ่ะไปทั่วไปทั่วสารทิศแถมยังบอกให้คนส่ง ซี วี ไปให้ตัวเองเลือกว่าจะคุยกับใครเพ้อเจ้อมาก approach แบบนี้มันมีฐานคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางเป็นเซเลบใครๆก็ต้องอยากเข้าพบดิฉันติดตรงนี้มากนี่ไม่ใช่ปัญหาโลจิสติกแต่เป็นปัญหา ปรัชญาการทำงานไม่เล็กสำหรับดิฉันเอาใหม่นะคะวันหลังอย่าคุยกับใครให้นัดไม่ใช่ให้เขาออดิชั่นเข้าพบแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ได้รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรไม่มี agenda เป็นงาน optic แล้วนัดล่วงหน้านะคะไม่ใช่มาบอกภายใน week เดียวกันคนประสบความสำเร็จเขามีงานมีการทำไม่ได้ว่างไปเจอได้ตามสะดวกคุณเสมอทำงานชุมชนต้องให้เกียรติคนในชุมชนที่คุณทำงานกับเขาด้วย วางตัวให้อยู่ในระนาบเดียวกันให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันค่ะผิดหวังในฐานะคนทำงานและในฐานะ voter ค่ะอ่า ก็ถือว่าเป็นอีกมุมนึงเนาะ ที่ให้ได้เห็นว่าเอ้ย ถ้าเขาเป็น voter จริงนะ ก็ให้ได้เห็นว่าเออไม่ใช่ว่า เป็นแบบคนที่สนับสนุนหรือว่าเป็น voter แล้วจะชอบหรือจะเห็นด้วยไปซะทุกอย่างอ่ะก็ลองไปปรับดูนะคะว่าเออที่เราเห็นแบบนิวยอร์กแทบแตกเนี่ยแต่ก็มีมุมอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันอืม